ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับที่เจ้าเหลือใครเนี่ยก็มู
นั่นไปไหนล่ะทำใจบ่
ขอบคุณนะครับ
ใจบ่
อยู่ดีไม่แห้งคนรักคนชอบคนเมตตา
เดี๋ยวเขาให้ผู้คนนี้จะ
เช่นกันครับขอให้พรคุยไปหานะครับ
โอ้สาธุสาธุค่ะ
ครับผมยินดีต้อนรับสู่ค่าย
เอารูปนิ่งก่อนเอารูปนิ่งก่อน
ครับ
โอ้วันนี้แต่งตัวน่ารักมากนะครับผมเจ้าของงานวันเกิดนะครับน้องช็อปเปอร์
แบวมาก
สุขสันต์วันเกิดพี่ชอปเปอร์ค่ะ
หมวกคุณนะนี่
เหมือนสกลนครหนาวประมาณ-10 องศา
หมวกมันระยองเลย
ก็แต่งบ้างวันเกิดแบบ ขอให้เป็นปีที่ดีนะคะ
ขอรวยพรค่ะขอรวยพรหน่อยขอให้สุขภาพแข็งแรงอันใดอันหนึ่งสำคัญมากแล้วก็ให้ FC เยอะๆแฟนคลับเยอะๆขอให้อยากได้อะไรก็สมปรารถนา Happy Birthday ครับขอบคุณครับ ถ่ายรูปมาแล้ว พรวันเกิดให้น้องชอปเปอร์มีความสุขสุขภาพแข็งแรงสมหวังดั่งตั้งใจมีเงินทองเงินไหลกองทองไหลมายาวยาวยาวเด้อชอปเปอร์โตเกียวมิวสิกขอให้สมหวังในทุกเรื่องที่อยากได้ อยากได้อะไรก็ได้แน่นอนจ้า
ขอบคุณครับ
ก็ Happy Birthday พี่ชอปเปอร์นะคะ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้ ดึงศักยภาพของตัวเองที่มีอยู่ออกมาเยอะๆ แล้วก็เชื่อว่าเป็นคนที่มีของอยู่แล้วแหละขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตยิ่งขึ้นไป ความฝันที่บอกว่าอยากเป็นศิลปินระดับโลกอ่ะต้องเป็นให้ได้นะนี่รออยู่รออยู่
ก็จำได้
ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเราทำได้พี่ช็อปนะคะ รอวันนั้นอยู่นะโอเคต้องเป็นให้ได้สู้ๆ
ขอบคุณนะ
วันเกิดราคาวันเกิด
ได้ครับ
ครบเท่าไหร่คะลูก
25ครับแม่
25 25ก็แม่ไม่มีอะไรให้ ก็ขอให้ชอปเปอร์ ประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าเรื่องงานไม่ว่าสุขภาพไม่ป่วยไม่จนไม่เจ็บนะคะแล้วทำตามความฝันของตัวเองค่ะบ้านก็มีแล้วเห็นไหมเพิ่งมาอยู่มีบ้านแล้วแม่นกยังไม่มีบ้านเลยดีใจด้วยนะคะเพราะว่าอะไรเธอเป็นคนที่ทำอะไรเต็มที่ 100% เธอทำ 101%
ขอบคุณ
เธอทำเกินขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
Happy Birthday นะคะน้องชอปเปอร์ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงรวยๆนะคะคิดหวังสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ
ขอบคุณค่ะ
Happy Birthday สิ่งมาเกิด Happy Birthday to you ตึดตึด Happy Birthday Happy Birthday
เอาไหม
กลับมาก่อน
กลับมาก่อนมา Happy Birthday ก่อนแล้ว
Happy birthday to you
อวยพรมาก่อนวันนี้ โอ้ย มาเร็ว อวยพรให้น้องหน่อยเร็ว
วันเกิดครบกี่ปี
25 ปี
25 ปี
35กับตัวเขา
25 ปีขอให้มีความสุขมากๆ มีแต่คนรัก มีแต่คนเอ็นดู มีแต่คนเมตตา ขอให้เพลงดัง ๆ ปังๆ ขอให้ประสบความสำเร็จ คิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนา รักเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือรักตลอดไปนะจ๊ะ ก็เป็นน้องรักที่สุดในโลกนะคะ ก็ เออ นั่นแหละก็คือฮักกับกูเมาหมูกระทะเนาะ สูกูเมาควัน ก็มีความสุขหลายๆ คิดจังใดก็สมดังปรารถนา
ให้ในใจด้วยนี่ ให้ในใจแล้ว
ให้สมดังปรารถนาแล้วก็มีแม่ๆ ฮักเอ็นดู อยากได้อีหยังก็ซื้อเอาเองเด้อ เพราะว่าเยกอะซอดอยู่ส่งเนี่ยนะ เออกะเป็นหน้าที่ของอาต่อแล้วกัน
โอ้ย ว่าเป็นอย่าง อ่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับผม อายุ
5 ปี
5 ปีแล้วก็เฒ่าแล้วเนาะ
พี่เข้าใจ พี่เข้าใจว่าอาจจะบอกว่า 20 เพราะว่าหน้าพี่มันเด็กอยู่เออ
บอก
เพราะว่าย่างไปนำมาสิ
กับ 25 ก็เฒ่าแล้ว สิก็ได้ก็เบิ่งเรื่องกระดูกกระเดี่ยวไว้เด้อย่างย้ำเยียงอย่างนั้นน่ะ
แล้วมีคนมาต่อขาเด้อ
ฮักคือเก่า อวยพรก็จะพี่เจนนี่เลยนะครับผม ก๊อปปี้เพสว่างลงปุ๊บเลย แต่แค่เปลี่ยนจากพี่เป็นน้องก็คือ แม่นครับผมก็ขอให้มีความสุขมากๆ ในวันเกิดปีนี้แล้วก็โตไปเป็นผู้ใหญ่นะครับ
อ้าวก็โตเป็นผู้ใหญ่อยู่แล้ว
เป็นผู้ใหญ่ ก็เป็นผู้ใหญ่ โอ้ย
จะวันเกิดชอปเปอร์แล้วนะคะ ก็ขอให้น้องมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยมั่งมีศรีสุขนะคะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองเด้อ ขอให้น้องน่ารักแบบนี้ต่อไปนะคะ ขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับน้องชอปเปอร์ คนเก่งของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับผมแม่ Happy Birthday ลูกหน่อยเร็ว
ก็สุขสันต์วันเกิดนะคะ น้องชอปเปอร์นะคะ ขอให้น้องชอปเปอร์ปังๆ เรื่อยๆ นะคะ FC รัก FC หลงนะคะ เป็นคนที่มีฝีมืออยู่แล้ว แล้วเป็นคนที่มีศักยภาพอยู่แล้วนะคะ ขอชื่นชมใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์แล้วหนูจะปังหนูจะดังนะคะ คนจะรู้จักหนูทั่วโลกเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ Happy Birthday น้องชอปเปอร์นะคะ ก็น่ารักแบบนี้ยิ่งยิ่งขึ้นไป น่ารักกว่านี้ได้อีก เป็นที่รักของทุกๆ คนที่ได้พบเจอ เป็นที่รักของคนที่ได้เห็นนะคะ อยากมีเพลง อยากมีคนเบิงเพลงหลายๆ มียอดวิวเยอะก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการ อยากได้อะไรก็ตั้งใจและทำให้สำเร็จแล้วก็ให้สมหวังนะคะ
ขอบคุณครับ
อะไรก่อน
Happy Birthday ให้แน่อวยพร
หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับ สุขสันต์วันเกิดน้องชอปเปอร์นะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ เงินทองเด้อ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ปัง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 
ขอบคุณครั บ
สุขสันต์วันเกิดพี่ชอปเปอร์นะคะ พี่ชอปเปอร์เป็นคนที่น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ เป็นคนคนหนึ่งที่แบบว่าน่ารักที่สุดกับน้องสกายแล้วนะคะ แล้วก็หนูเห็นว่าพี่ชอปเปอร์เนี่ยมีความสามารถมากๆ หนูเชื่อว่าพี่ชอปเปอร์เนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองเป็นระดับโลกได้เลยค่ะ เพราะว่าพี่ชอปเปอร์เนี่ยเฉิดฉายในเวทีมากๆ ในสายตาหนูเป็นไอดอลหนูเลย
โอ้ ขอบคุณนะ
ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดพี่ชอปเปอร์นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ นะคะ
ขอบคุณนะ
Happy birthday นะคะ
น้องอะไรนะ น้อง
Happy birthday ชอปเปอร์
ขอให้น้องชอปเปอร์มีความสุขมากๆ นะคะ ขอให้ดังๆ ปังๆ เฮงๆ ขอให้ไอเพลงใหม่ เอ้ย เพลงใหม่ของน้องชอปเปอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอไปอยู่เซ
ดังแบบเปรี้ยงปังเด้อ ขอให้มีความสุขมากๆ นะ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สม
ขอให้งานเยอะๆ
ใช่ ขอให้งานเยอะ
งานเยอะๆ ปังๆ รวยๆ รวยๆ และรวยนะคะ
ขอบคุณครับ
Happy birthday to you. Happy birthday นะคะชอปเปอร์ โตขึ้นอีกปีแล้วนะคะ ปังๆ เฮงๆ รวยๆ นะคะ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ Happy Birthday นะครับพี่ชอปเปอร์นะครับ สำหรับปีนี้นะครับ ก็ขอให้เป็นปีที่พี่ชอปเปอร์นะครับมีความสุขนะครับผม แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับผม ในสิ่งที่ต้องการหรือว่าสิ่งที่กำลังจะทำอยู่ตอนนี้นะครับผม คิดอะไรก็ขอให้ได้ตามที่พี่เปอร์คิดหรือว่าปรารถนานะครับผม ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับผม อยู่กับน้องๆ พี่ๆ ในค่ายไปนานๆ นะครับผม สอนร้องเพลงบอลไปนานๆ นะครับ พี่ชอปเปอร์เป็นครูสอนร้องเพลงคนหนึ่งเนาะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้เป็นปีที่พี่ชอปเปอร์มีความสุขนะครับผม อยากให้ happy แล้วก็ยิ้มเยอะๆ มีความสุขเยอะๆ นะครับผม อย่าให้มีเรื่องทุกข์เรื่องโศกอะไรในชีวิตนะครับ สำหรับปีนี้แล้วก็ปีหน้าด้วยนะครับผม สำหรับปีนี้ก็ Happy Birthday นะครับ มีความสุขมากๆ ครับพี่ชอปเปอร์
Happy Birthday Happy Birthday น้องชายเมื่อคืนนอนหลับนะ บ่ฮู้ว่าวันเกิดเพิ่นนะ แต่ก็สุขสันต์วันเกิดน้องชอปเปอร์นะครับ มีความสุขหลายๆ คิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใด ขอให้น้องมีความสุขและสมมุ่งมาดปรารถนา แต่ทีเนี้ย 25 ปีบักหล่าต้องระวังเนื้อระวังตัว เดินทางไปไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัยนะครับ 25 ปีถ้าเป็นคนไทยเนาะ เขาถือว่าเบญจเพส
ครับ
นะ เพราะฉะนั้นนะครับ เฮ็ดบุญหลายๆ นะครับ เดินทางไปไสก็ระมัดระวังเจ้าของให้ดีเนาะ เขาเอิ้นว่าฮักเจ้าของไว้ก่อน
ครับผม
เออ ห้ามเลาะ <laughs> นะ มีความสุขมากๆ ครับ น้องชอปเปอร์ครับ ขอบคุณครับ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ พี่ชอปเปอร์นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ ของขวัญเดี๋ยวเอาให้นะคะ ยังไม่ได้ให้วันนี้ แต่ว่าให้อยู่แล้ว แล้วก็ขอให้มีความสุข น่ารักแบบนี้ทุกๆวันนะคะ แล้วก็เป็นที่รักของแม่ๆ มัมๆ ทุกคนนะคะ แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยได้มาลัยเยอะๆ นะ
ขอบคุณครับ
Happy Birthday ชอปเปอร์นะครับ ขอให้ชอปเปอร์สุขภาพร่างกายแข็งแรง
แข็งแรง คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทอง คิดจะมีคู่ก็ขอให้ได้คู่